สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพ่อด้วยนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะทุกคน วันจันทร์ที่ 21 เดือนตุลาคม ปี 2567 วันนี้รักจังพาพ่อมานั่ง พูดคุยกับเพื่อนๆอีกนะคะ อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่า เมื่อคลิปก่อนนั้นที่พาพ่อมาพูดคุย แล้วก็พ่อเนี่ยได้รับรางวัลผู้สูงวัยสุขภาพดีเด่นได้ที่หนึ่งด้วยนะคะ แล้ววันนั้นไม่ได้มีใบประกาศนียบัตรมาให้เพื่อนชม ปรากฏว่าพ่อมีเวลาไปรื้อมาค่ะทุกคนนี่ได้มาแล้ว นี่คือใบประกาศนียบัตรที่พ่อได้รับรางวัลที่หนึ่งในวันนั้นนะคะ เพราะว่านอกจากเขาให้ใบนี้แล้วนะคะ ยังให้รางวัลกี่อย่างนะพ่อวันนั้น
ได้ขันได้เงิน
ได้ขันด้วย
ขันด้วยได้เงินด้วย
ได้เงินด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังคลิปนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวให้พ่อบอกอีกที มีรางวัล3อย่างก็มีขัน มีเงิน แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรนะคะทุกคน
ไปประกาศไปรับรองว่า เป็นของจริง
ใช
ไม่ใช่ของปลอม
่ อันนี้ก็คือเป็นใบที่นายก อะไรนะพ่อ
พรประสิทธิ์ดูแก้ว
นายกพรประสิทธิ์หนูแก้ว ซึ่งเป็นนายกอบตใช่ไหมคะ
นายกอบต
เป็นผู้เซ็นรับรองว่า ใบประกาศนียบัตรเนี้ยเป็นความจริงที่ว่าพ่อสุขภาพดีเด่น เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะออกให้เฉยๆนะคะ ต้องตรวจสุขภาพด้วยค่ะทุกคน ในวันนั้นนะคะ ก็มีคุณหมอเนาะ
คุณหมอตรวจ
มาตรวจอะไรบ้างคะพ่อ
ความดัน แล้ว วัดความสูง
วัดความสูง
และชั่งน้ำหนักด้วย
ชั่งน้ำหนัก คือวัดสัดส่วนภายนอกดูแลภายนอกด้วยสุขภาพภายนอก แล้วก็ตรวจภายในตรงที่ว่าตรวจสุขภาพภายในตรงที่ว่าวัดหัวใจด้วยเนาะวัดความดันอะไรประมาณนี้นะคะ
ความดัน
เพื่อที่จะดูว่าสุขภาพร่างกาย ของผู้สูงวัย เป็นยังไงบ้างแต่ละท่าน แล้วในวันนั้นมาหรือเดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกทีในคลิปนี้เผื่อเพื่อนไม่ได้ดูคลิปนั้นเนาะ
วันนั้นมากัน
มากันเท่าไหร่
ทั้งตำบลมัน22หมู่บ้าน
22 หมู่บ้าน ในหนึ่งตำบลคือบ้านที่เราอยู่กันเนี่ยคือตำบลเมืองเก่านะคะทุกคน
ตำบลบางเก่า
ซึ่งตำบลเมืองเก่านี้มีทั้งหมด 22 หมู่บ้านใช่ไหมคะพ่อ
มาตรว
แล้วคัดคนใน
จกัน
22 หมู่บ้าน เท่ากับว่าหมู่บ้านละ1คนส่งตัวแทนมาใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่
ทั้งหมด 22 คนเป็นผู้สูงวัยที่เขาจะกำหนดอายุตั้งแต่ 70 ขึ้นไปใช่ไหมคะพ่อ
60ขึ้นไปแหละ
อ๋อ 60 ขึ้นไป จนถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใครสูงวัยแค่ไหนก็ถ้ามีสภาพร่างกายสุขภาพที่ดีก็มาสามารถมาประกวดได้
แล้วแต่
และในวันนั้นค่ะทุกคนมีผู้สูงวัยที่สุดในวันที่มาตรวจ 22 คนมีพ่อ กับพ่อหมัน
เออประมาณ
2 คนเท่านั้นเองนะคะที่สูงวัยซึ่งพ่ออายุเท่าไหร่
ตอนนั้น
วันนั้นปีนั้น
นี่
ประกวดปี 2560 ค่ะทุกคน
70 หรือยังไม่รู้ตอนนั้น70หรือยังไม่รู้ลองเช็คดูสิ
70เพราะว่าตอนนี้พ่อปีนี้พ่อ86แล้วมันปีนี้มันปีเอ้ย
เออ 86
ไม่ถึงสิ69เอง
ฮะ
เพราะว่าปีนี้มันปี67พ่อ86แล้วไงถ้ากับปีนั้นก็ปีพ่อแค่69เองนะยังไม่ถึง70 ถูกไหม
เหรอเออจ้ะ
ปีนั้นพ่ออายุแค่69ส่วนพ่อหมันอายุเท่าไหร่
ก็ไล่กันนี่แหละ
อายุพอๆกันเท่ากับว่าสูงวัยอยู่2คนคือพ่อกับพ่อหมันนอกนั้น19คนเนาะเพราะว่ามัน22ใช่ไหม
พอๆกัน 22 หมู่บ้าน
อ๋อ 20คน20คนน่ะอายุน้อยกว่าพ่อ
เออ
ดังนั้นสูงวัยสูงสุดอายุมากกว่าเพื่อนในจำนวน22มี2คนกับพ่อพ่อได้ถูกรับเลือกนั่นหมายภาพของพ่อโดยรวมทั่วไปดีกว่าทุกคนและมีความสามารถพิเศษเหนือกว่าทั้ง21คนด้วยนั่นก็คือ
แค่เป่าแคน
พ่อมีความสามารถพิเศษในการเป่าแคนถ้าใครได้เห็นได้ฟังได้ชมที่คลิปพาพ่อเป่าแคนไปแล้วนั่นนะคะพ่อยังเป่าได้อยู่แต่อาจจะพลังลมไม่มากพอนะคะทุกคน เพราะว่า
เป่าได้อยู่แต่มัน จะเอาเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่า
ใช่ไอเป็นไปตาม
ร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมแล้ว10กว่าปีแล้วค่ะทุกคนเอาไม่ใช่10กว่าปีสิพ่อทิ้งมาตั้งนานเนาะตอนนั้นพ่อเป่าเป็นตั้งแต่อายุ14
อืม
15ค่ะทุกคน ก็มาหยุดเอาตอน
มามีครอบครัวนี่แหละก็เลย เป่ามั่งไม่เป่ามั่ง
ก็เลยหยุดไปก็น่าจะหลายปีมาถึงตอนนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีเนาะ
เออนั่นแหละ
นะคะทุกคนก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นที่มาวันนี้ก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าใบจริงอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะวันนั้นรักจังไม่ได้มีใบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมเป็นใบการันตีลายเซ็นจากนายกอบต.ค่ะพ่อได้รางวัลที่1สุขภาพดีเด่นนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อนะคะ